สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับเป็นการดูแลไม้นะกล้วยน้ำต้นนี้ก็มหาศาลอยู่นะไม้หลักหมื่นนะครับ
ครับ ครับ
ให้ดูไม้หลักหมื่นกันแล้วกันทั้งสองต้นเลย อันนี้ก่อหินนะครับทรงต้น มาตรฐานทรงต้นเอี้ยว ต้นนี้เป็นเกาะหินแต่มันเอี้ยวสวยลักษณะเป็นทรงต้นเอี้ยวเลยแต่ลักษณะลีลาก็จะมีมากกว่านะครับและเกาะหิน
อันนี้จะเอ็นไปตามยอดหินครับ
เอ็นไปตามยอดหินนะฮะคุณนนท์นะ เป็นไงครับก่อนที่จะอารัมพบทสักหน่อยเป็นยังไงถึงจะต้นนี้
ก็ไม้ก็เอามาเล็มซอยคุมทรงเขาไว้อะครับอาจารย์มาเล็มพุ่มให้มันโป่งๆด้วยอะครับ
ไม้จบแล้ว
ไม้จบแล้วครับ ก็คือก็ต้องคอยเอามาดูแลคอยทำความสะอาด
พอ นะเวลาถ้าซื้อไปนะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าคนที่ซื้อไปน่ะ มันจะออกมาลักษณะนี้เราต้องดูแลอย่างไรครับคุณมด
ครับผมก็เนี่ยครับดูแลอย่าให้เขามีเพื่อพวกโรคเพลี้ยอะไรเงี้ยต้องคอยดูคุมเรื่องการฉีดยา
ครับ และ
พอเขาฟูมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคอยเล็มกระชับเพื่อให้ข้างในเขาได้รับแสงแดดเหมือนกันครับ
โอ้นะให้ได้รับแสงแดดอย่างเงี้ยต้องเอาออกใช่ไหม
ครับ เนี่ย อันเนี้ยอย่างเงี้ยมันทึบไปถ้าพอมันทึบไปปุ๊บข้างในมันไม่โดนแสงพอมันเป็นมุมอับปุ๊บปัญหาที่มาจะเกิดก็คือหนึ่งเพลี้ยสองมันอาจจะมีการแบบ
กิ่งแห้งกิ่งแห้ง
กิ่งแห้งเพราะมันเขาไม่โดนแสงเนี่ยพออันนี้ทึบๆใช่ไหมครับอาจารย์พอผมตัดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะโป่งๆแล้ว อย่าง
ตัดแบบนี้เลยตัดเหมือนเทมหน้าเลย
ก็ตัดอย่างนี้นะครับอย่างอันนี้เราแค่อย่างเงี้ยผมจะเรียกว่าการตัดคุมทรงเฉย
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็น เขาเรียกอะไรปุ่มปมเมื่อไหร่ค่อยมาซอย
ๆครับผม
เหมือนซอยผมอ่ะ
ครับ
นะครับ
มันก็จะตัดอย่างเงี้ยได้ประมาณปีหนึ่งอ่ะอย่างหรูแล้วอาจารย์เดี๋ยวเราก็ต้องย้อนกระชับเขาเข้าไปเพราะไม้อ่ะมันมีคำว่าจบหรอกอาจารย์มันต้องทำตลอด
มันต้องทำไม้จบก็จริงแต่ว่าหมายว่าจบโครงสร้างรายละเอียด
ครับผม
แต่การดูแลต่อไปก็จะต้องมีอยู่นะครับไม้ในลักษณะนี้อันนี้เป็นขั้นตอนการดูแลหลังจากไม้จบแล้ว
ครับ
เมื่อท่านนำไปนะฮะซื้อไปประดับที่บ้านแล้วท่านต้องดู นะเราจะตัดคุมทรงได้ถึง1 ปี นะถ้าท่านตัดคุมทรงเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ก็จะสวยจะโชว์แบบนี้ นะหลังจากนั้นใน1 ปีท่านจะต้องซอยละซอยเข้าไป
จะต้องตัดกระชับย้อนเขาเข้าไปครับ
ย้อนเข้าไป
เพราะว่าเราซอยเขาอยู่อย่างเงี้ยนานๆปุ๊บมันจะเกิดปัญหาปลายมันจะเป็นปมครับ
ปลายเป็นปมมันก็ต้อง ทด ย้อนไล่ข้อเข้าไป
ครับผมตัดย้อนเข้าไป
ตัดย้อนไล่ข้อเข้าไปใหม่นะครับก็จะเป็นวัฏจักรวนเวียนแบบนี้ แต่ถ้าไม่ไหวก็ยกกลับมาหาคุณมดอีกรอบนะครับ นะผมเชื่อแน่ว่าไม่ไหวก็ต้องยกกลับมาแต่อย่าให้โทรมมากมันจะฟื้นฟูได้ดีได้เร็ว แต่ถ้าโทรมแล้วกิ่งหายไปหมดแล้วเนี่ยจะยากนิดหนึ่งนะครับซื้อใหม่ดีกว่า นะครับในลักษณะนั้นแนะนำอย่างนั้นจริงๆฮะไม้ก็เหมือนอย่างอื่นนะฮะถ้าโทรมมากก็ บูรณะปฏิสังขรณ์ไม่ไหวแน่นอนนะครับก็ตัดแบบนี้นะครับคุณบอลนะ
นี่ไงอาจารย์ต้นนี้คลิปที่แล้วที่ไม่มีใบไงครับต้นเดียวกัน
ไม่มีใบ
ต้นที่เอาไปประกวดที่ชัยนาทครับที่ตอนคลิปที่ผ่านมาที่ไม่เหลือใบเลย แตกมาแน่นละเอียดเต็มหมดเลยครับ
อย่างใบมันด้วย ถ้าใบงามดินดีนะครับ
คือช่วงนี้เขาได้ฝนด้วยครับอาจารย์ ไม้ค่อนข้างจะโตดีครับอากาศร้อนๆแล้วมีฝนอย่างเงี้ย
ฝนมาใหม่โอ้นะ ร้อนชื้นนะครับร้อนชื้นเนี่ยมันจะ งาม
ก็เนี่ยตัดไปตามลายเดิมเขาเนี้ยครับ
ตัดคุมลายเดิมไป
ครับ
ก็จะแน่น
อันนี้เราแค่ซอยอยู่กับบ้านนะอาจารย์แต่ถ้าเราจะพาเขาออกไปเที่ยวอะไรเราจะมาตัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
มันต้องไล่
ต้องถ้าเราแบบจะเอาไม้ไปเที่ยวเนี่ยเราต้องตัดแบบนี้ครับเนี่ยค่อยๆตัดทีละกิ่ง
ตัดไล่ข้อ ไล่ข้อไล่ข้อ
เพราะว่าอันเนี้ยใบที่เราต้องการจะโชว์มันจะขาดหมดเลย
มันจะขาดหมด
แต่อันเนี้ยคือผมตัดนี้คือเพื่อคุมทรงเฉยๆ
แล้วทำไมต้นนี้แน่นกว่าต้นนี้คุณมด
ต้นนี้มันเคยมีปัญหาไปรอบหนึ่งอาจารย์มันทิ้งกิ่งครับ ไม้มันตอนนั้นมันผมไปใส่กระถางบางแล้วดูแลไม่สมบูรณ์ครับ
แล้วเราก็ขึ้นมาใหม่
แต่ก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมครับ
แล้วก็สวยเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้ก็สวยนะเดี๋ยวก็ตัดคุมอีกใช่ไหมต้นนี้
เนี่ยเดี๋ยวต้องตัดเหมือนกันครับ
แล้วมีดอกมาด้วยนะเนี่ย ดอกมาก็สวยแบบหนึ่ง เนี่ยบวยน้ำนะครับดูมันถ้าเลี้ยงสมบูรณ์เนี่ยสุขภาพดีเนี่ยมันจะมันอย่างเงี้ยนะครับ
ยอดก็จะออกส้มๆเลยครับ
นะออกส้มๆใบก็จะมันแบบเลย สวยงามนะครับเดี๋ยวให้คุณมดตัดก่อนให้เสร็จแล้วค่อยจะมาถ่ายต่อนะครับ
การดูแลเบื้องต้นก็คือ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ที่เมื่อกี้ไม่ได้บอกก็คือไอ้กิ่งที่มันแตกเกินตามง่ามตามอะไรข้างในอ่ะเราต้องคอยดูแลตัดเขาออกบ่อยๆด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่ากิ่งพวกข้างในเนี้ยถ้าเกิดมันโตขึ้นมาแล้วเราไปตัดอ่ะแผลมันจะใหญ่ครับมันทำให้กิ่งเป็นแผล
อ๋ออย่าให้โตอย่าให้โต
อย่าให้โตครับไอ้กิ่งที่เราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเพราะนั้นตอนนี้ก็คือโปร่งแล้วมันจะเห็นชัดและเป็นชั้นแล้ว
ใช่ครับเนี่ยก็เล็มเขาให้โป่งเพื่อให้แสงเขาเข้าทะลุทั่วถึงหมดแต่ละไม้มันจะไม่ค่อยมีพวกโรคภัยปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าให้เขาทึบเด็ดขาดนะครับ
ตอนนี้คือ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
มันก็จะเป็นชั้นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
เป็นชั้นอย่างนี้ถูกไหม
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเห็นชัดเจนเห็นไหม
ครับ
นะครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับผม
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว นะครับ มันก็จะสวยงามว่างั้นเถอะ
<laughs>
ไหนหน้าไม้มวนหมุนให้หน่อย
หน้าไม้นี่ครับฝั่งนี้เลยครับ
นะครับมีอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็หน้า ครับผม
ส่วนต้นนี้ก็คือหน้าไม้หน้านี้นะ
หน้านี้เลยครับ
เอาหมุนอีกนิดนึงครับหมุนไปนี้นะ โอเคก็จะเป็นลักษณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
นะโอ้โห สวยงามครับวันนี้คลิปนี้นะให้ความรู้ทุกอย่าง
แล้วก็ดูแลเขาเรื่องการฉีดยาให้ฮอร์โมนทางใบใส่ปุ๋ยเขาแล้วก็แช่น้ำเหมือนเดิมบ๊วยน้ำเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับ
ครับ
น่าเล่น
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ